สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้พามาเยี่ยมชมโบกครับ หลุมทางบ้านโนนบา แล่นมาจากทางบ้านโนนเลี่ยง สิมีหลุมอยู่ครับ อยู่ทางขวามือเลนขวามือเด้อครับถ้าแล่นมาจากบุณฑริกจะอยู่ซ้ายมือ นี่ครับโบกใหญ่แห้งครับมอเตอร์ไซค์ต้องระมัดระวังเด้อครับ มอเตอร์ไซค์ตกลงนี่ บ่เจ็บกะ พิการ เข้าโรงพยาบาลเกิดอุบัติเหตุได้นะครับต้องระมัดระวังเด้อพี่น้องทางนี้ นี่ครับ อยู่หน้าเทศบาล บัวงามพอดีครับพี่น้อง เบิ่งหิน หินนำถนนนะครับมันกระเด็นเอาเบิดแล้วนี่ทางนี้ครับ ฝากพี่น้องระมัดระวังเลยเด้อครับขับรถ มานี่เบิ่งคนสิตกบ่อ่ะ มีคนตกเลยครับนี่ น่ะ เบิ่งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นก็สิฮู้นะครับ น้อง มาฮอดนี่ก็สิเบรกชะลอความเร็วสวัสดีครับ ระวังเด้อหลุมมันหลาย ผมว่าต้องมีละ ยืนอยู่หม้องนี้มีคนตกโบกนี่